ขณะที่หลายฝ่ายจับตาดูมากก็คือพรรคพลังประชารัฐนี่แหละครับซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนมองนะครับว่าพอแบ่งเป็น2ขั้วปุ๊บเนี่ยจะมีขั้วหนึ่งอยู่กับทางรัฐบาลก็จริงแล้วก็ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีไปตามโควต้าเดิมก็จริงแต่อาจจะทำให้อีกขั้วหนึ่งผิดหวังแล้วก็ไม่ได้เก้าอี้รัฐมนตรีจึงอาจทำให้ต้องไปดึงพรรคอื่นมาร่วมด้วยนั่นก็คือพรรคประชาธิปัตย์ครับแต่ปรากฏทุกกระแสวันนี้เหมือนจะจบแล้วคุณผู้ชมฮะเพราะล่าสุดนะครับช่วงบ่ายที่ผ่านมาทางด้านของพรรคพลังประชารัฐเขามีการออกแถลงการมาครับซึ่งเชื่อได้ว่าเป็นการออกแถลงการของพรรคมาจากทางพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณฮะทีนี้ในรายละเอียดของแถลงการนั้นค่อนข้างชัดเจนเหลือเกินครับว่าโควต้าตำแหน่งหรือแม้กระทั่งตัวบุคคลทุกอย่างยังเหมือนเดิมกับรัฐบาลของคุณเศรษฐา ทวีสินแบบเป๊ะๆเลยนะครับ